ปุ่มไมค์หายไป ตั้งค่าปุ่มไมค์ซัมซุงหายไป ทำยังไงดี มาดูวิธีตามขั้นตอนดังนี้เลยค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตนะคะ ในส่วนของใครที่ใช้ Samsung Keyboard อยู่นะคะ แล้วไม่มีรูปไมค์ขึ้นมาตรงนี้นะคะ บริเวณด้านล่างตรงนี้ เพื่อสำหรับที่จะให้เรากดพูดแล้วพิมพ์นะคะ เดี๋ยวทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ เปิดเมนูอะไรก็ได้นะคะ ขึ้นมาหนึ่งเมนูให้แป้นพิมพ์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเข้าที่ตั้งค่าตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ให้เราเช็ค Input เสียงก่อนนะ แล้วเลือกเป็น Google ค่ะ เลือก Google เรียบร้อยแล้วกดย้อนกลับครั้งที่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกดย้อนกลับครั้งที่สองนะคะ แล้วเลื่อนลงมาตรงปุ่มแป้นพิมพ์บนแถบนำทางตัวนี้เลยนะคะ กดเปิดได้เลยนะคะ ให้เป็นสีฟ้าค่ะ หลังจากนั้นให้เราลองเปิดเมนูอะไรก็ได้นะคะ ขึ้นมาหนึ่งเมนู นี่เห็นไหมคะ หลังจากเราเปิดแล้วเราก็จะเห็นตัวไมค์นี้ขึ้นมา เราก็เลือกพูดด้วยเสียงได้เลยนะคะ ทดสอบพิมพ์ด้วยเสียงภาษาไทย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ลองทำตามวิธีนี้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีรูปไมค์ขึ้นมาอีก หรือว่ายังใช้งานไม่ได้เนี่ย ให้ลองเข้าไปที่ตั้งค่านะคะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยค่ะ เลือกเป็น Reset ตั้งค่าเริ่มต้นนะคะ แต่เข้ามาในนี้ได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นกด Clear Cache นะคะ แล้วก็กด Reset แป้นพิมพ์นะคะ ตั้งค่าใหม่ อันนี้มันจะเป็นแค่การ Reset แป้นพิมพ์อย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องกลัวข้อมูลอื่นๆหายเลย แล้วก็ทำตามใหม่ตั้งแต่แรกของต้นคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ข้างล่างให้ด้วยนะคะ